ยังอยู่ในพื้นที่อำเภอประทายนะคะเขาบอกว่ามีการปิดเพิ่มอีก1หมู่บ้านแล้วนะคะหลังจากที่
ครับ อย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่นี้ครับ
ค่ะหลังจากพบผู้ป่วยโควิด -19 เนี่ยเพิ่มเติมนะคะจากการใกล้ชิดผู้ป่วยก่อนหน้านี้ค่ะโดยผู้สื่อข่าวนะคะก็ได้รายงานค่ะว่าทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครราชสีมามีการสั่งล็อกดาวน์ในพื้นที่3อำเภอด้วยกันนะคะก็คือบ้านตะเคียนแล้วก็บ้านตะเคียนเหนือตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทด
ครับ
บ้านหนองกอกตำบลโคกกลางอำเภอประทายแล้วก็บ้านไพศาลีนะคะตำบลดอนเมืองอำเภอสีคิ้วซึ่งพื้นที่ทั้ง4หมู่บ้านเนี่ยพบผู้ติดเชื้อหลายรายด้วยกันก็จำเป็นจะต้องปิดล็อกดาวน์กันเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคเป็นระยะเวลา 14 วันนะคะมีการจัดเวรยามตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะห้ามบุคคลเข้าออกจากหมู่บ้านนะคะเพื่อความปลอดภัยของทุกคนแล้วก็อาจจะพิจารณายกเลิกคำสั่งได้ก่อนกำหนดถ้าหากว่าสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ไว้ได้แล้วนะคะ
ครับนอกจากนี้นะฮะคุณผู้ชมครับทางอำเภอประทายเนี่ยนะครับได้มีมตินะครับเสนอท่านผู้ว่าเนี่ยปิดอีกหนึ่งหมู่บ้านนะครับก็คือบ้านหนองเด่นตำบลกระทุ่มรายครับนะครับเป็นพื้นที่เฝ้าระวังพิเศษขอความร่วมมือจากประชาชนงดเดินทางเข้าและออกหมู่บ้าน เนื่องจากตรวจพบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 จำนวน2รายจากการใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่ได้รับเชื้อรายก่อนหน้านี้นะครับนอกจากนี้ยังมีบุคคลกลุ่มเสี่ยงอีกเป็นจำนวนหลายรายก็มีความจำเป็นต้องควบคุมพื้นที่เพื่อกักตัวสังเกตอาการและก็ป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัส แต่ยังอนุญาตให้สามารถเดินทางไปทำการเกษตรและก็เลี้ยงปศุสัตว์ได้ในพื้นที่ของหมู่บ้านนะครับโดยถ้ามีการตรวจพบผู้ติดเชื้อจากบุคคลกลุ่มเสี่ยงเพิ่มเติมก็จะได้เสนอผู้ว่าโคราชนะครับขอปิดหมู่บ้านนี้นะฮะเป็นการชั่วคราวเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ